ฮัลโหลฮัลโหลสบายดีสบายดี เมื่อนี้นะที่มาของวิธีการซื้อเลขสิบสองราศีนะครับ เฮ้ยครับตามมาดูกันเลยนี่หาแอปก่อน เฮ้ยน้อง ไห เฮ้ยดูไหนดูไหนดูไหน นี่มาเขานี่หัว หัวอินทรีหัวอินทรีนะน้องมาซื้อน้ำกันน้ำ นี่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 เลขลาวมาหมอให้ซื้อเลขลาวเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ ซื้อเลขลาวเขาก็มาซื้อที่ทองและสีนี่มาซื้อที่ทองและสี นี่นี่นี่ ถ้าว่าคู่ไหนคู่คู่คู่ไหนอยากอยากนั่นมานั่นหรอกซื้อนะโป๊ะโป๊ะโป๊ะหนึ่งเอ้ยก็รอดเลขหนึ่ง เอ้ย เอ้ยเพิ่มเห็นไหม เอ้ยเห็นไหมมัน มันมันมันมาแล้วโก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 หนึ่งโกหนึ่งแมนชื่อชื่อแล้วนะคำกรีบได้ดูแล้วแก้คำกรีบฮ่าฮ่าแล้วก็ เนี่ย สองโก้ได้ไหมสองโก้ค่ะหนึ่งสองเอ้ยมานี่ สองหนึ่งเอ้ยเพิ่มอ่าก็ก็ก็มาลอง ไอ้ถอยบอกบอกบอกเอาแล้วก็เนอะเรียก คู่ไหนอยาก คู่ไหนอยากทุ่มเนาะเอ้ยเห็นไหมเนี่ยทุ่มปักทุ่มบอกกักโก้บอกหกโก้บอกห้าโก้บอกสี่โก้บอกสองโก้ สองโก้หนึ่งโก้เฮามูมาคุ้ม สองโก้พ่อน เอ้ยเห็นไหม เฮ้ยกดเลยถอนถอนมาก็ก็ล้มนี่เห็นไหม เฮ้ยมันมาแบบนี้นี่ มาเรียกหมูมามาอีกมาเรียกหมู แค่แค่แค่มามาเรียกหนู เอ้ยครับมาลองดูนำกันครับ เฮ้ยไม่มีเงินไว้ล็อกดีกว่า เฮ้ย มาลองมัน ลองมันก่อนนะ เอ่อลองมันก่อนก่อนนะวะ เฮ้ย ลองมันก่อนนะอ่าเดี๋ยว ลองมันก่อนนี่เนาะเอ่อ มันลองมันเรียกมา ที่มาบ่ เฮ้ยหนึ่งห้า หนึ่งห้า เฮ้ยลองมันเรียกมาฮ่อเฮ้ยลองมันลูกคนเดียวเนี่ยมันลองมันเรียกห้าคนเดียว ที่มาบ่เนี่ยค่ะ อ่ะ มาขยายฮะ no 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 ไม่มีเงินเลยเออเออลบลบลบเอาคนสองพันพอ อ่ะเอาคนสองพันพอ เอ้ย อ่ะลองดูเหมือนเดิมอ่ะคือไอ้คำคำละ ตอนนี้ตอนนี้นะเงินในบัญชีของผมไม่มีเนอะ เหรียญ เรื่องเหรียญก็ไม่มีเนอะเนี่ยเอ้ยนี่คือคือเนี่ยเอามาคือดูเหรียญแล้วก็มัน พี เอ ล แล้วก็มีมีพี มีพีอย่างไร เอ้ยลุกลุกอ่ะมีลุกนะนะสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่านี่ก็ได้นี่ก็ได้อันนี้ก็ได้หรือว่ามี พี เอ ล ก็ได้ว่า แต่ว่าเราคือนี่ก็ได้แต่ว่าตอนนี้ผมผมมีเงินอยู่ในกระเป๋าเนาะนี่เขามาก็เขามาก็คอยให้หรอก กระเป๋าเราแล้วก็นี่ยืนยัน นี่เห็นไหมเรียบร้อยเห็นบ่ได้แล้วเรียบบินถอย เฮ้ยเดี๋ยวแคปคอก่อน นี่ออก นี่ออกเลย นี่มานี่
ทำไมนี่ที่น้องโคมไอ้นั่นพอมมือมือมือนี่เนาะนะครับทำทำอ่านั้น เมาแล้วมาใส่ผ้าเนาะก็ได้มาว่าเรื่อง ขมูนะครับขมูอาบเนาะเนาะอาบอาบอาบน้ำมาแล้วเนี่ยเนาะเนาะลาเบอร์ที่ไทยนะครับผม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 หนึ่งมีอยู่สองก้อนนะครับเออผมหนึ่งเนาะราคาก็สบายนะครับ ราคาก็หกหกสิบเก้าพันเนาะครับเออ เอ๊ะครับเอาเอานี่นะครับผมเก่านะครับนี่ โฉมใหม่นะเนาะ ยามเก่าเอ๊ะดูหลังเนาะเออโฉมใหม่ยาม ทานไหนนะครับผมไปแล้วลืมนะครับ โทรหาได้เนาะกับอ่านั้น แม่ แม่ห้าน้อยนะเออนี่เบอร์โทรดูนี่เนาะเออดูรูปหมดละเออโทรหาได้เออหรือ บอกหรือหรือเนาะทักแอปมาเลยก็ได้เออทอมทอมเนาะเดี๋ยว โอนก่อนเนาะก่อนฝากไข่เนาะครับอ่าสินค้าดีบอกต่อได้เนาะครับ ทอมทอมเนาะเนาะหรือว่าอยากได้ไหนก็ฝากได้เนาะครับทางเราก็ได้ส่งให้เนาะเออทางไปทางเนื้อส่งส่งให้เบิดเนาะเออเรียกไป ทักมาหาได้เออว่าแอปเนาะดูรูปนี้เออ เอ๊ะเนาะผมหนึ่งมีลูกสองก้อนเนาะเออรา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 คาเบาๆเนาะหกสิบเก้าพันกว่าเนาะทำแบบไหนโถมเก่าเออโถมใหม่ทัวมาหน่อยเอ๊ะอยู่นี่นะครับเออสีส้มอ่ะครับบ่มีอย่างไหนเนาะเออคลิปนี้ก่อนบ๊ายบายก่อนนะครับผมบ๊ายบาย